ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถึงนะครับ การ control ไร้สายระยะไกลนะครับ เชื่อว่านะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับ เพื่อนช่างหลายคนนะครับ ก็อาจจะเจอ ลักษณะงานเหมือนผมนะครับ ที่ว่าการเดิน สายลูกลอยนะครับ ในระยะไกลนะครับ การควบคุมปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของนะครับ การเดินถาเดินสายนะครับ การร้อยท่อนะครับ เนื่องจากเพราะว่าถ้ามันระยะยาวไกลๆก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องการเดินสายแล้วก็เรื่อง อาการดูแลบำรุงรักษาที่ยากนะครับ ซึ่งถ้าเดินไกลเป็นกิโลเนี่ยก็ จะยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องอาสัญญาณรบกวนในสายนะครับ หรือว่า สายมีความชื้นในดิน หรือว่าถ้า เกิดว่าหน้างานเป็นแบบเดินพื้นดินไม่ได้มีรากต้นไม้เยอะ หรือว่าเป็นในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ เพราะว่าถ้าเดินเป็นกิโลเนี่ย เวลาเราฝังฝังท่อนะครับ ฝังท่อนอกจากว่าท่อน้ำมาแล้ว แล้วก็มีท่อ ลูกลอยนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องอาความชื้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะครับ การดูแลรักษามันก็จะยากนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ แล้วก็ไกลนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นป่านะครับ เราเดินพื้นดินไม่ได้ เราอาจจะขึงตามเสาไฟนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องอากิ่งไม้พาดใส่นะครับ หรือว่ามีรอยบากเข้าไป มีน้ำเข้าไป ค่า ใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับ ในการตรวจเช็คหาก็จะนานนะครับ ส่วนเรื่องสายนะครับ ถ้าเราใช้สายแบบธรรมดานะครับ ในการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะยาวนะครับ เราก็มาต้องมาเสียค่าซ่อมอีกนะครับ เพราะว่าสาย ที่ใช้นะครับ มันก็จะเกิดอาการ เป็นขี้เกลือนะครับ กัดกร่อนข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาไอ้เรื่องกับลูกลอยนะครับ การ control ระยะไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว control ไร้สายนะครับ ที่ผมได้นำมาแก้สำหรับงานของผมนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำ ออกมาตอนนี้นะครับ คือทำออกมาไว้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอ เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนเจอหน้างานที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ติดตั้งง่ายครับ จบเร็วมากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้พัฒนาแล้วมีความเสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำงานผิดพลาดนะครับ ถึงแม้จะอยู่ใน ในชุมชนที่ว่ามีคลื่นความถี่รบกวนเยอะนะครับ ก็ทำงานได้นะครับตัวนี้ เพราะว่า ชุดนี้เอาออกไปติดตั้งแล้วอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ใช้ในระบบประปาหมู่บ้านนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ สบายนะครับ เพราะว่าที่แรกก็อย่างว่านั่นแหละครับ ให้เขาคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินสายนะครับ แล้วก็ร้อยท่อไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสาไฟ เขาคำนวณแล้ว มันก็แพงกว่าตัวนี้อีกครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ พร้อมชุดเนี่ย มันจะมีแผงโซล่าชุดหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเองนะครับ ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ชุดหนึ่งนะครับ เวลาไปติดตั้งนะครับ ก็จะมีแผงนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชุดรับนะครับ ชุดรับก็ ชุดรับสัญญาณก็เอามาติดตั้งประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเสานะครับ ถ้ามันไกลมากก็ยืดเสาขึ้นสูงได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วประมาณ หนึ่งกิโลก็ไม่ต้องถึงขนาดยืดเสาสูงนะครับ ไอตัวนี้ มีรัศมีการรับส่งอยู่ที่ประมาณ สามกิโล ตัวนี้นะครับ สามกิโล ตามสเปคนะครับ ในที่โล่งแจ้งนะครับ แต่ว่ารัศมีในการใช้งานจริงๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า โลนะครับ เอา เอาที่หวังผลจริงๆนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราดึงเสาขึ้นช่วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ห้ากิโลนะครับ อันนั้นหวังผลที่ สามกิโลนะครับ ได้ชัวร์ๆนะครับ สามกิโล การติดตั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เอาแผงไปติดนะครับ ปุ๊บ เอานี้ไปยึด ต่อสามเส้นเข้าลูกลอยแค่นั้นนะครับ จบไวไหมครับ สมมติว่าถ้าเรา อาจจะไปเดินลูกลอยนะครับ สมมติหน้างาน เราต้องใช้คนงานกี่คนครับ ขุด ท่อกี่เส้นครับ ดึงสายครับ สายก็ม้วนเป็น สองพัน กว่าบาทแล้วครับ ถ้าสายร้อยเมตรนะครับ สองพัน กว่าบาทแล้ว ถ้าเดินสักเก้าร้อยเมตรนี่ ก็หลายอยู่นะครับ อันนี้พูดถึงสายที่มันข้างในเป็นทองแดงแท้นะครับ ไม่ใช่อลูนะครับ ไม่ใช่ อ่า เคลือบ เคลือบทองแดงนะครับ เคลือบทองแดงนั้นมันไม่ทน จบง่ายครับ ตัวนี้ แล้วเวลาตรวจเช็คนะครับ อ่า ตัวนี้มีสองแบบนะครับ แบบที่เน้นใช้กลางวันนะครับ control กลางวัน อ่า ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ control กลางวัน แล้วก็มีการ control ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ จะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ในตัวนี้นะครับ standby ได้อยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในวันที่ไม่มีแดด ก็คือถ้าวันนั้นไม่มีแดดทั้งวันก็สามารถทำงานได้นะครับ ไม่มีปัญหา ไอ้ตัวนั้นแบบทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้ก็เป็นแบบ อ่ เฉพาะกลางวันใช้โซลาร์เซลล์นะครับ แต่ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ แต่ว่าจะมีแบตเพิ่มเข้ามานะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ว่าหน้างาน ตรงนั้นน่ะ มัน สภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะ upsize เป็นแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เปลืองแบตเตอรี่เยอะนะครับ ซึ่งมันกินไฟนิดเดียวเองนะครับ การติดตั้งก็แสนง่ายนะครับ การดูแล การตรวจเช็คเวลาเสียนะครับ เราวิ่งไปแค่สองจุดใช้คนคนเดียวนะครับ ในการตรวจซ่อม แต่ถ้าเป็น ฝังท่อมาเป็นสัก เก้าร้อย เมตรเนี่ยครับ ฝังท่อมา คนคนเดียวอาจจะไม่ไหวแล้วครับ อย่างน้อยก็ต้องมีสองคนนะครับ หรือว่าจะดึงมาตามสายไฟนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีคนจับบันไดคนหนึ่งนะครับ ยุ่งยากไหมครับ ค่าแรงค่าอะไรก็ ค่าดูแลถ้าเกิดได้เปลี่ยนสายก็แพงไหมครับ แต่ชุดนี้นะครับ โคตรถูกแล้วก็ ติดตั้งโคตรไวนะครับ ให้เขาเดินท่อน้ำมาอย่างเดียวนะครับ เวลาตรวจเช็คตรวจซ่อมเนี่ยมันง่ายครับ อะไรก็มีครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ต่อมาลูกลอยสามเส้นนะครับ อันนี้ก็ มอเตอร์นี่ก็เป็นเปรียบเสมือนปั๊มนะครับ เมื่อลูกลอยตกนะครับ เห็นไหมครับ มาละ มอเตอร์เริ่มหมุนนะครับ นะครับ เมื่อน้ำเต็มนะครับ ก็จะหยุดการทำงาน ถึงแม้จะมีอยู่ที่มันคลื่นรบกวนนะครับ เพราะว่าตัวที่ผมเริ่มทำมา ครั้งแรกนะครับ มันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือคลื่นรบกวนนะครับ คลื่นรบกวนเนี่ย มันจะทำให้การรับส่งสัญญาณนะผิดพลาดนะครับ แต่ตัวนี้เราแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ ไปอยู่ในที่ที่ว่าเออสามารถใช้ ร่วมกันได้เป็นสิบ สิบตัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ ก็จะมีดีเลย์ประมาณ หนึ่งวินะครับนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ น้ำเต็มนะครับ เปาะ ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ก็ บอกต่อเลยนะครับว่ามันใช้งานได้ดีมากนะครับ สำหรับไซต์งานที่ว่าเอออาจจะเจอแบบ ใครที่ว่าเอออาจจะยังไม่มีตัวเลือกนะครับ ในการ control นะครับ ระยะไกลนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ครับ น้ำหนักก็เบานะครับ ก็เป็น เป็น ที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ ครับ แล้วก็มีแผง ง่ายนะครับ เวลาเราไปติดตั้งลูกลอยที่หนึ่งนะครับ จากที่สมมติ สักห้าร้อยเมตรครับ หรือว่าสักหนึ่งกิโลนะครับ อย่างน้อยคนขุดก็ต้องสองคนสามคนนะครับ หรือว่างานตรวจซ่อมนะครับ คนเดียวเนี่ยจะไม่ไหวนะครับ จะจะเห็นว่าแบบนี้มันง่ายมากนะครับ เอาตัวนี้ไปติด อันนี้ก็อาจจะติดไว้สูงหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเป็นหอแท้งสูงก็ ถ้ามันไกลมากก็ยกขึ้นสูงไปเลยครับ ตัวนี้ยกขึ้นสูงแล้วก็เดินสายลงมานี่ครับ หาลูกลอยสามเส้น เอาแผงไปติดแค่นั้น อันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ชุดนี้ไม่มีแบตนะครับ อันนี้ในร่มนะครับ ก็เผลอๆจะทำงานได้อยู่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทำงานได้นะครับ เพราะว่าถูกแก้วงจรให้มันเสถียรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เป็น เรื่องของเทคโนโลยีไร้สายนะครับ ในการควบคุมนะครับ อันนี้ก็เสาอากาศนี่ก็ เคลือบนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับ นี่ นี่เราทำจากประสบการณ์ เพราะว่าไอ้ที่เคลือบ ที่เคลือบตัวนี้นะครับ มันเกิดจาก การที่ว่าเราไปติดตั้งครั้งแรกครับ น้ำเข้าครับ นี่ครับ นี่เราคือเราผ่านงานมาแล้วนะครับ เราก็เลยรู้จุดบกพร่องมันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมนะครับ ไปใช้กับไฟฟ้า นะครับ ถ้าเราจะเอาสูงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ยกขึ้นไปอีกนะครับ มันง่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เสนอเรื่องการควบคุมไร้สาย เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ